เราเลิกกัน แล้วมันยังไง มันมีอะไรน่าตลกเหรอ เธอก็แค่โกรธฉันก็แค่นั้นแหละ นี่แสดงว่านายกำลังจะเลิกกันจริงๆ นายทิ้งให้เธอแบบนี้มันไม่ใจดำไปหน่อยเหรอ เขาเลิกกัน นี่คุณหมอลีผมได้ยินว่าคุณอาศัยอยู่บ้านครอบครัวที่เช่าอยู่ ถ้าคุณยอมแพ้ฉันจะให้วิลล่าหมายเลขสามสิบเจ็ดนี้แก่คุณ มันปลูกในชุมชนที่ร่ำรวย ว้าว นั่นมันหมายวิลล่าหมายเลขที่สามสิบเจ็ด วิลล่านั้นจะแบ่งระดับเป็นระดับทอง ระดับทองแดงและระดับเงิน กุญแจแต่ละชุดราคาไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นหยวน ความร่ำรวยในคฤหาสน์นั่นมันอะไรกัน ว้าว ฉันอยากได้ห้องของเขาจัง นี่นี่ ไอ้พวกโง่ ใครบอกว่าคุณหมอลีนั้นเช่าบ้านอยู่กันล่ะ นี่พวกยาจกทั้งหลายอยากไปดูบ้านคุณหมอลีไหมล่ะ ใช่ ฉันอยากไป ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะมีวิลล่าโกลเด้นจริงๆ ฉันจะแหกหน้าเขาตรงให้อายตรงนี้แหละ ฉันไม่รู้ว่าเขาจะโกหกหรือเปล่า เขาทำแบบนั้นเพื่อฉัน ว้าว นั่นมันวิลล่าระดับโกลเด้นจริงๆด้วย นี่ฉันเลยอิจฉาเธอจริงๆ มันต้องเป็นกุญแจปลอมชัวร์ป้าบ ใช่ ไอ้หงอก ไอ้หงอกกินเกรียนอย่างมันจะไปมีหน้ามีบ้านหลังราคาแบบนี้ได้ยังไง เอาล่ะ คุณหมอลีคนสวย เชิญด้านใน อ้อ ที่นี่มันสงบสุขจริงๆ นี่หมอลีฉันอิจฉาเธอจริงๆ ฉันขอเข้าไปในห้องของเธอสักสองสามวันได้ไหม นี่อีดอกมึงจะไปแย่งผัวเขางั้นเหรอ ชึ เกลียดจริงพวกรู้ทัน ไม่มีทาง เชอะ อีขี้เหนียว นายก็แค่รวยนิดเดียวอย่ามาแกล้งทำเป็นอวดหน่อยเลย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ของนาย นี่นาย เออ ในกรณีนี้ ดูให้เต็มตาซะบักหำน้อย เฮ้ย นั่นมันโฉนดที่ดินทั้งหมดไม่ใช่เหรอ นี่มันโฉนดวิลล่าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองหมายเลขสาม ว้าว ที่นี่มันโฉนดทั้งหมดเลย เขาโคตรพ่อโคตรแม่รวยเลย